เพิ่งทายน้ำให้เพิ่นถ้าได้ได้ทายน้ำแล้วถึกเอิกถึกใจค่ะเพิ่นบ่สอบน้ำคุณเด้อจ้าพี่น้องค่ะถ้าน้ำใสๆนี่ถึกใจค่ะ หายหนาแล้ว หายหนาแล้วอ่ะอ่ะอ่ะอึบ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 เดี๋ยวกินอิ่มเพิ่นจะร้องเพลงให้ฟังเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เยอะๆจะได้โตเร็วๆ อึบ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  อึบอึบอึบ แต่ก่อนเพิ่น อึบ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 เงียบเลยเงียบเลยเงียบอึบอึบ อึบอึบอึบ อากินกันกินกัน อึบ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 เงียบเลยเงียบเลยเงียบนะบ๊ายบายก่อนนะ ทานให้อิ่มนะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องอึบอึบอึบ อึบอึบอึบ อากินกันกินกัน เอาห้องเนี้ยห้องเนี้ยได้กินแล้วก็ห้องให้แม่ฟังหน่อยสิ เยอะๆจะได้โตเร็วๆอึบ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  อึบอึบอึบ แต่ก่อนเพิ่งทายน้ำให้เพิ่นถ้าได้ได้ทายน้ำแล้วถึกเอิกถึกใจค่ะเพิ่นบ่สอบน้ำคุณเด้อจ้าพี่น้องค่ะถ้าน้ำใสๆนี่ถึกใจค่ะ อึบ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  คนแขกรักเซินแขกรักเซินอยู่ข้างนอก เงียบเลยไม่ร้องให้ฟังเลย ไปก่อนนะถ้าไม่ร้องให้ฟังไปก่อน อึบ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 เงียบเลยเงียบเลยค่ะน้องออฟกับบ๊ายบายแล้วค่ะโชคดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มือหนาพอกันไหมจ้า เพิ่งทายน้ำให้เพิ่นถ้าได้ได้ทายน้ำแล้วถึกเอิกถึกใจค่ะเพิ่นบ่สอบน้ำคุณเด้อจ้าพี่น้องค่ะถ้าน้ำใสๆนี่ถึกใจค่ะ เพิ่งทายน้ำให้เพิ่นถ้าได้ได้ทายน้ำแล้วถึกเอิกถึกใจค่ะเพิ่นบ่สอบน้ำคุณเด้อจ้าพี่น้องค่ะถ้าน้ำใสๆนี่ถึกใจค่ะ ค่ะน้องออฟกับบ๊ายบายแล้วค่ะโชคดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มือหนาพอกันไหมจ้า หิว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 กันมากมากเลย อึบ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  อ่ะร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเร็ว ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย อึบกินกินกินลูกกิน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 เอาเอา เอากินเร็ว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  กิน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  อึบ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  คนแขกรักเซินแขกรักเซินอยู่ข้างนอก เยอะๆจะได้โตเร็วๆ อึบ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  อึบอึบอึบ แต่ก่อนอึบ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  ไอกินเยอะๆกิน ในเวลาของเพิ่นละจ้า พี่น้องจ้า ในเวลาหิวหิวหิวแล้วค่ะหิวหิวแล้วจ้าการกินกันเยอะๆเลยทางนี้ทางนี้ทำไมไม่กินอ้าว อึ๊บอึ๊บ อ่ะทางนู้นกินไหมหนุนอ้าว อึ๊บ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  คนแขกรักเซินแขกรักเซินอยู่ข้างนอก อึ๊บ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  อ่ะร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเร็ว ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ หิวหิวหิว อึ๊บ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  คนแขกรักเซินแขกรักเซินอยู่ข้างนอก อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บเงียบเลยเงียบเลย น้องออฟน้อยกำลังหิว อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อากินกันกินกัน เอาห้องเนี้ยห้องเนี้ยได้กินแล้วก็ห้องให้แม่ฟังหน่อยสิ อึบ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  คนแขกรักเซินแขกรักเซินอยู่ข้างนอก เราฟังเด้อค่ะเราฟังเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้กำลังหิวอยู่ค่ะกำลังหิว กำลังหิว น้องออฟน้อยกำลังหิว อึบอึบอึบหายหนาแล้ว หายหนาแล้วอ่ะอ่ะอ่ะอึบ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 เดี๋ยวจิตอิ่มเพิ่นจะร้องเพลงให้ฟังเด้อจ้าพี่น้องจ้า เยอะๆจะได้โตเร็วๆอึบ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  อึบอึบอึบ แต่ก่อนพา น้องออฟกลับบ๊ายบายแล้วค่ะโชคดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า อ่ะร้องหน่อยสิร้องหน่อยสิ วันได้อาบน้ำแล้วมีแห้งกันจ้าพี่น้องคะนี่เพิ่งทายน้ำเด้อจ้าเนี่ย อึบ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  อึบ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  กินลูกกิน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 ลูกกิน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 เอาเอา เอากินเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว กิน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  เอาห้องเนี้ยห้องเนี้ยได้กินแล้วก็ห้องให้แม่ฟังหน่อยสิ เอาห้องเนี้ยห้องเนี้ยได้กินแล้วก็ห้องให้แม่ฟังหน่อยสิ เยอะๆจะได้โตเร็วๆ อึบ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  อึบอึบอึบ แต่ก่อนอึบอึบอึบ อึบอึบอึบ อากินกันกินกันน้องออฟกับบ๊ายบายแล้วค่ะโชคดีด้วยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า เพิ่นหนาวเด้อค่ะแต่ก่อนเพิ่นหนาวเพิ่นขืนทั้งโคกเต็มเลยค่ะนี่เพิ่นก็หายหนาวแล้วจ้าพี่น้องค่ะกระโลกน้ำเต็มเลยเลยหายหนาวแล้วกันนะ บ๊ายบายก่อนนะ ทานให้อิ่มนะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องค่ะ อึบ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  อึบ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  กินลูกกินกินค่ะน้องออฟกับบ๊ายบายแล้วค่ะโชคดีด้วยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า เงียบเลยไม่ร้องให้ฟังเลย ไปก่อนนะถ้าไม่ร้องให้ฟังไปก่อน เพิ่งทายน้ำให้เพิ่นถ้าได้ได้ทายน้ำแล้วถึกเอิกถึกใจค่ะเพิ่นบ่สอบน้ำคุณเด้อจ้าพี่น้องค่ะถ้าน้ำใสๆนี่ถึกใจค่ะ น้องออฟน้อยกำลังหิว อึบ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  อากินเยอะๆกิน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 ลูกกิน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 เอาเอา เอากินเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว กิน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 ลูกกิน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 เอาเอา เอากินเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว กิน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  อึบอึบอึบ หิวหิวหิว หิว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 กันมากมากเลยเงียบเลยไม่ร้องให้ฟังเลย ไปก่อนนะถ้าไม่ร้องให้ฟังไปก่อนเงียบเลยไม่ร้องให้ฟังเลย ไปก่อนนะถ้าไม่ร้องให้ฟังไปก่อนเยอะๆจะได้โตเร็วๆอึบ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  อึบอึบอึบ แต่ก่อนหายนาแล้ว หายนาแล้วอ่ะอ่ะอ่ะอึบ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 เดี๋ยวกินอิ่มเพิ่นจะร้องเพลงให้ฟังเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อึบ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  อ่ะร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเร็ว ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย อึบ อึบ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  อ่ะร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเร็ว ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย อึบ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  อ่ะกินเยอะๆกินค่ะน้องออฟกลับบ๊ายบายแล้วค่ะโชคดีเด้อค่ะพี่น้อง